ใครครับ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
น้ำตกเอราวัณ ร้อนมากเลย
ชั้นไหนละ
ชั้นที่สองละ
ไหนชั้นสองมันจะรู้ได้ไง
ป้ายนั่นมองไม่เห็นละ นั่นมันป้ายระวังลิงดุ
อะไรนะ
ป้ายระวังลิงดุ
โอ้โหมึงโคตรหล่อเลยว่ะเฮด ในวิดีโอมึงยังหล่อเฮด ไกด์ ชั้นไหนละ
สามแล้ว
เป็นไงมาชั้นสามแล้วรู้สึกไงฮะ
เหนื่อย เหงื่อแตก
ไม่แตกเลย
เรากำลังมุ่งหน้าไปชั้นสี่
แล้วมึงจะไปไหนเนี่ย
ไปด้วยกันครับ
อ๋อ ไม่เคยบอก
เหนื่อยไหมครับ
โอ้โห ไม่อะ เราหยุดพักกันตรงนี้ก่อนนะฮะ เอาละ จากระยะทาง 2,000 กิโลเมตรที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้รู้สึกไงฮะ
สบาย
เหรอ ดูเหงื่อดิ สบายไหม
สบายมาก
เหรอ เป็นไง
มดกัด
ไม่เกี่ยว <laughs> เกี่ยวอะไรมากัน พร้อมยังเราพักพอยังเนี่ย
พอละ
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 กูยังไม่พอเลย ขอนั่งพักก่อนแล้วกันนะ
พักทำไมครับ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยได้ไงเหนื่อยไม่ได้หรอกห้ามเหนื่อยรู้เปล่า
เหนื่อย ปิดไปได้ละ พอยัง ตอนนี้เราถึงชั้น5แล้วนะฮะ ชั้น5เบื่อไม่ลง เราจะขึ้นไปชั้น6กันอีก300ตารางกิโลเมตร อยู่หน้าโมกิต้าของเรา พร้อมไหม ไปกัน วันนี้เรามาถึงชั้น 7 กันแล้วนะฮะ ตาเฮด วันนี้เรามี เล็กซังมาด้วย ชู2 นิ้วนะฮะ แน่นาง ไกด์แมน
มี
เป็นไง
ปลาพยูน
ฮะ เป็นไงโหหนาวได้ไง
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เป็นไงวะ
ยิงใหญ่ดิ
ปล่อยใหญ่ดิ
ปล่อยใหญ่ปล่อยใหญ่
เดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮักน้ำผ้าเดี๋ยวฮักไปข้างล่างนี่เดี๋ยวฮัก
ถ่ายเดียวกันละ
เปล่าไม่ได้ถ่าย
แกจับให้ไอรอนแมน แกไปยืนสี่คนแล้วแกโพสท่า
โพสท่าในวิดีโออยู่
แกไปโพสตรงนั้นไงโพสตรงนั้น
โพสท่าอะไร
เอาโพสท่าประจำตัวแกแปลงร่างแก
อ๋อท่ายอดมนุษย์
อ่ะ
เฮ้ย ดูเป็นไอรอนแมนแล้ว
อาซ้ายเนี่ยขย่งด้วยดิแกย่อตัวขึ้นไปแล้วก็ขย่งขึ้นมา อ่ะ เอามองมอง เอาหนึ่งสอง
ถ่ายรูปด้วยเหรอ จะกลับกันแล้วใช่ไหม เราเป็นสไปเดอร์แมนไม่ใช่ไกด์
นั่นแหละใหญ่
ปล่อยใหญ่ไปดิ เฮ็ด หันหน้ามามองกล้อง
จ๋า
ไปแค่นั้นแหละ
เพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม
Everybody เอาละฮะ ลองนึกภาพว่า ต้นไม้ต้นนี้เป็น ต้นไม้ข้ามเขาเอเวอเรสต์
ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน แล้วเธอคิดอย่างไร
เล่นต่อปะ
ไม่รู้บอกที
ไปดูกัน
อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน
เรามาอยู่ที่ชั้น 5 นะฮะเอ้ยชั้น 6 ใช่ไหมชั้น 6 ใช่ป่ะ เออ แน่ใจไหมเนี่ย
แน่ใจ
ถูกไหม
ถูก
ถูกไหม
ถูกดิ
ท่อง ถูก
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 ถูกถูก
เออ ไอ้ไกด์ไปไหนเนี่ย
ไกด์ต่อ
เรียกกันมาเรียกกันมา
ไปนู่นแล้วไม่กล้าเดินทางนี้
ไม่ได้เราขาดมือกีตาร์ไม่ได้ เราต้องไปด้วยกัน
และฉันก็
นี่ดิ
เหมือนเธอ
ดู
แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้ง เพราะทั้งเขินทั้งกลัวที่จะพูดไป ถ้าปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน